บทวิจารณ์ บทกวีนิพนธ์ อีกฟากด้านกระดานหก เสียงในลืบสาย มือที่ล้วงควักจิตวิญญาณ ชื่อบทวิจารณ์ เพียงแค่มีอำนาจ ความจริงก็ไม่มีวันปรากฏ หากที่ให้ไม่พองั้นก็พูน เพิ่มศูนย์อีกตัวให้เต็มตัก เชื่อเถอะปากไรที่ไม่รัก จะพยักพเยิดเพริศยิ้ม อำนาจนั้นมีราคา คุณค่าเหมาะควรล้วนต้องอิ่ม ที่อุดมคติมิเคยชิม ได้ลิ้มสักคราวจะท้าวทบ ที่ยังหยัดทัดทานต้านกระแส หาแผลให้เจอมันก็จบ มัวหลังหวะผวากาผานพบ ต้องหลบตัวรอดที่ปลอดภัย เถอะแพ้ก็จะพลิกไปอีกข้าง ตัวเลขเสกสร้างทุกอย่างได้ ถูกคนถูกเวลามิว่าใคร ก็ขี้ผึ้งลนไฟใจเย็นเย็น ที่สุดบุฟเฟ่คาบิเนต แลกเจตจำนงโยงให้เห็น คนปลอมยังปนในคนเป็น ยิ่งทุกข์ขุกเข็ญยิ่งค่อมยอม ต้นสายตัดเสียงเพียงนั้น ก่อนอีกสายสำคัญหวานหอม ตัวเลขทวีคูณสมบูรณ์พร้อม สู่อ้อมอุปถัมภ์พาที คือเสียงที่ใครมิได้ยิน แต่ก็ชินก็หึงอยู่ อึงมี่ ดีนลึกดีนลับสับหลี ในอำนาจปฐพีที่ลวงพราง สิลากออกมาจากความมืด ขึงพืดมันด้วยมือที่รื้อสร้าง เสียงที่ซ่อนในสายลืบทุกสายทาง อาจโทรถึงคนข้างๆหัวใจคุณ กวีที่มีนามว่า สวิกาญจน์ ปทุมสูติ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ภูมิลำเนา บ้านวังหลุมพอง ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเป็นกวี และอีกทั้งยังเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทย ผลงานของท่านมักจะสะท้อนในด้านวิถีชีวิต ความงดงามของธรรมชาติ และความไม่เที่ยงธรรมของชีวิต มีหนึ่งผลงานที่ได้รับรางวัลซีไรต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทกวีนิพนธ์อีกฟากด้านกระดานหก และท่านยังได้รับการยกย่องเป็นบุคคลที่มีคุณประโยชน์ทางด้านภาษาไทย รวมถึงวัฒนธรรมอีกด้วย ดังสำนวนที่ว่า กระเบื้องจะฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจม สังคมในยุคปัจจุบันไม่มีความเที่ยงธรรมและเท่าเทียม ผู้ใดที่มีอำนาจมีเงินตรา มักจะอยู่รอด ต่างกับคนทั่วไปที่ไม่มีเงินตราและไม่มีอำนาจเลย ผู้ที่มีอำนาจไม่ว่าจะทำอะไรผิด สุดท้ายก็สามารถปกปิดความผิดนี้ไว้ได้ เพียงเพราะคนคนนั้นมีเงินตราเพียบพร้อมรวมถึงอำนาจของเขาเอง กวีมีการใช้คำที่สื่อให้เห็นถึงคุณค่าของคนมีอำนาจ ดังบทความที่หนึ่ง อำนาจนั้นมีราคา สื่อให้เห็นว่าผู้ที่มีอำนาจ แค่มีอำนาจก็นำอำนาจนี้ไปแลกซื้อทุกอย่าง ในบางคนที่มีอำนาจก็ใช้อำนาจในทางที่ผิดทางที่ไม่ดี อีกทั้งยังทำให้สังคมไม่มีความเท่าเทียมและยุติธรรมอยู่เลย เพียงเพราะอำนาจทำให้สังคมเปลี่ยน ตัวเลขเสกสร้างทุกอย่างได้ บทความที่สอง หน้า สามสิบแปด จากบทความดังกล่าว กวีได้นำคำว่าตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายว่าเงิน สื่อให้เห็นถึงอำนาจของเงินที่สามารถนำไปแลกทุกสิ่งทุกอย่างได้ คนที่มีเงิน คนที่มีอำนาจไม่ว่าจะทำอะไรผิดที่คนกลุ่มเล็กๆรับรู้ แต่ด้วยความที่มีเงินและมีอำนาจจึงสามารถทำให้เงินปิดบังความผิดนั้นได้ แลกเจตจำนงโยงให้เห็น บทความที่สาม หน้า สามสิบแปด จากบทความดังกล่าว กวีได้เขียน ใช้คำที่มีความหมายเกี่ยวกับข้อตกลงซึ่งกันและกัน มีประโยชน์ร่วมกัน ต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ ถ้าหากพูดถึงทั้งบท ในบทความนี้ก็เป็นบทความที่สื่อว่าผู้มีอำนาจทำความตกลงกับอีกฝ่าย หรือหยิบยื่นเงินให้ไว้ปิดความลับไว้ให้ซึ่งแก่ผู้กระทำผิดที่มีอำนาจ อำนาจปฐพีที่ลวงพราง บทความที่สี่ หน้า สามสิบเก้า จากบทความดังกล่าว กวีได้เขียนโดยใช้คำที่มีความหมายว่า อำนาจ ความไม่เท่าเทียม เที่ยงธรรมในสังคม สังคมที่มีความหลอกลวง มีสิ่งที่แฝงอยู่ในโลกของคนที่ล้วนมีแต่ความจริงใจและยุติธรรม บทกวีนิพนธ์นี้ สะท้อนให้เห็นถึงสังคมที่ไม่มีความเท่าเทียมและเที่ยงธรรม คนที่มีอำนาจก็ใช้อำนาจด้วยความไม่เป็นธรรม นำไปใช้ในทางที่ผิดและไม่เหมาะสม เพียงเพราะอำนาจของตน และความที่ตนมีเงินตรามากพอสมควร ที่จะสามารถซื้อได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งปกปิดความผิด ด้วยคำว่าอำนาจและมีเงินตราทำให้สังคมเปลี่ยนไป ความยุติธรรมและความเท่าเทียมในสังคม ไม่สามารถพบเห็นได้อีกเลย ดังสำนวนที่เกริ่นในตอนต้น กระเบื้องจะฟูลอยน้ำเต้าน้อยจะถอยจม หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ